เทศกาลกินเจ สสไม่หยุดออกเดินสายพบประชาชน สสกอล์ฟจัดโครงการ สสพบประชาชนครั้งแรกที่อบต.วังด้ง มอบทุนการศึกษาและดูแลผู้สูงอายุโดยนำเงินประจำเดือนของสสมาทำโครงการ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดถาวรวรารามวัดญวน ตำบลบ้านเหนืออำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วย นายอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์หรือสสกอล์ฟ สสกาญจนบุรีเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยนายธีรชัยชุติมันประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี นายปราโมทย์อุ่นจิตสกุลนายกเทศบาลเมืองปากแพรก นางมนรัตน์สารภาพ ร่วมทำพิธีเปิดเทศกาลกินเจ โดยมีพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีจำนวนมาก ส่วนที่อบต.วังด้ง นายอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์หรือสสกอล์ฟ สสกาญจนบุรีเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงการจัดโครงการสสกอล์ฟพบประชาชน พร้อมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ การตัดผม การประกอบแว่นสายตา การเลี้ยงอาหารแก่ประชาชน รวมถึงที่มีทีมนักกฎหมายไปให้คำปรึกษาปัญหาต่างๆกับประชาชนฟรี โดยมีหน่วยงานราชการท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมโครงการนี้ โดยวัตถุประสงค์จัดโครงการนี้ขึ้นก็เพื่อให้ได้ใกล้ชิดและรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนแท้จริง ไม่ใช่แค่มาในช่วงก่อนเลือกตั้ง และดูแลรักษาผู้สูงอายุโดยจัดขึ้น ณ ศาลาอเนกประสงค์อบต.วังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายนิติกรแสงทองหรือสจเบนซ์ นายนิจสายแสงทองหรือกำนันเล็ก ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอเมืองกาญจนบุรี นายนครว่องวานิชยากร นายกอบต.วังด้ง และประชาชนให้การต้อนรับนายอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์หรือสสกอล์ฟ โฆษกคณะกรรมาธิการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญา และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ตนต้องขอขอบคุณคุณพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังด้งทุกท่าน ตนได้ผลักดันงบประมาณมาพัฒนาในเขตหนึ่งจังหวัดกาญจนบุรีอย่างเต็มที่ และพร้อมที่จะเสียสละเงินเดือนสสเพื่อนำมามอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนยากจนและผู้สูงอายุ ตนจะดูแลทุกท่านอย่างเต็มที่ ซึ่งโครงการนี้ตนได้มาตำบลวังด้งเป็นตำบลแรก และจะไปพบกับพ่อแม่พี่น้องครบทุกตำบลสำหรับโครงการสสพบประชาชน มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ นักกฎหมาย ช่างตัดผมฟรี มีอาหารน้ำดื่มดูแลพี่น้องประชาชน มีแจกทุนการศึกษา และมอบข้าวสารอีกด้วย
ก็เดี๋ยวตำบลต่อไปกำลังดูว่าจะเป็นตำบลไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่ประกาศเรื่องโครงการนี้ไปอ่ะ ผู้นำชุมชนหรือประชาชนเองก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมาโครงการมาที่เขาจะทีก็ต้องบอกอย่างเงี้ยสสพยายามจะต้องไปในทุกพื้นที่นะครับ คือผมเข้าใจว่ามันเหมือนเราต้องมีความเสมอภาคในทุกพื้นที่แหละนะครับ แต่สสเองก็ พยายามจัดสรรเวลาครับพี่คือเพื่อจะดูแลให้ครอบคลุมนะครับ อย่างการศึกษาเนี่ย ผมก็ ผมก็ทำทุกก็เลือกน้องๆทุกหมู่บ้านนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ปกติแล้วอาจจะเลือกแค่ประมาณห้าคนสิบคนใช่ไหมครับแต่ผมก็เลือกให้ทุกทุกหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยมาน้องๆเนี่ยมารับทุนเลยเพื่อคือเงินมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่สำหรับผมอะผมก็ให้กำลังใจเด็กๆบางเด็กก็สามารถใช้เงินตรงนี้ไปทำเป็นอาหารกลางวันได้นานอยู่พอสมควรซึ่งผมก็คิดว่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ที่ผมตั้งใจทำและที่สำคัญมันคือเงินของประชาชนจากภาษีประชาชนที่ให้กับสสและสสก็เอาคืนกลับไปให้กับประชาชนก็ก็เป็นคอนเซปต์ที่ผมคิดว่าประชาชนก็ควรจะได้รับตรงนั้นครับ